มารับชมคลิปกันต่อนะครับสำหรับทีมงานซุ้มเคียนซา ตอนนี้จะไปถ่ายแมคโคร yanmar ให้ดูนะครับ การก่อนหินการทำทางนะครับ วันนี้ก็ควบเจ้า FC9J มานะครับ โดมิเนเตอร์ โอ้ครับเมื่อกี้ผมโดนคันนั้นเลยสวนครับเมื่อกี้ครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ เจ้ามังคุดนะครับ โดนเจ้ามังคุดสวนครับอันนี้ remap มาแล้วเต็มระบบ โอ้ยสุดยอดมากครับเจ้ามังคุด <laughs> โดนเจ้ามังคุดสวนมาครับเมื่อกี้ นี่มาดูเจ้า yanmar นะครับ yanmar 35เล็กพริกขี้หนูครับตัวนี้ เจ้าเล็กพริกขี้หนูจากค่ายทางด้านประเทศญี่ปุ่นนะครับ เจ้า yanmar นี่มีสติ๊กเกอร์หวานเจี๊ยบด้วยครับ ถ่ายคลิป YouTube <laughs> ดูพี่คนขับนะครับ
Từng này từng này là cái gì thế?
ไม่ใช่รู้เหมือนผม